สวัสดีครับ ผมช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับ จากเพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว เราจะมารีวิวข้อเหวี่ยงกันนะครับ ผมมีข้อเหวี่ยงที่ร้านผมมีมีจำหน่ายนะครับ คือข้อเหวี่ยงเวฟร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงเวฟร้อยยี่สิบห้าแปลงใส่ร้อยสิบไอนะครับ นี่ข้อเหวี่ยงเวฟร้อยยี่สิบห้าแปลงใส่ร้อยสิบไอทำซ้อร่องริมให้เรียบร้อยนะ แต่ว่ามันจะมีลูกปืนไปแค่ข้างเดียวนะ ตัวนี้เป็นเฟืองของร้อยสิบไอเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่เป็นของร้อยยี่สิบห้านะ ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ก้านก็เป็นก้านร้อยร้อยสิบไอเรียบร้อยนะครับ ก้านร้อยสิบไอเรียบร้อยเลยนะครับ ใส่ไปปุ๊บก็ประเก็นกระดาษแผ่นเดียวนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เอ่อถ้าถ้าเราเอาไปใส่เวฟร้อยสิบไอเราเราจะได้ช่วงชักอยู่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้ วิ่งดีแน่นอนนะครับ วิ่งดีกว่าเดิมแบบเห็นเห็นเลยแหละครับ ส่วนตัวนี้ เป็นข้อเหวี่ยงเวฟร้อยสิบไอ ดูเผินๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นข้อเหวี่ยงธรรมดา แต่ว่ามันมันมันไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าก้านมันจะเล็กลง นี่ ก้านเล็กลง ร้านข้างหน้าครับ ร้านข้างหน้ามีไอ้ ตัวนี้ก็เป็นข้อเหวี่ยงเวฟร้อยสิบไอนะครับ ก้านมันจะเล็กลง ไปไหนวะครับ บอยมาหาน้ำมันให้เพื่อนได้ยังไงก็ดี ต่อต่อ <laughs> หาให้เพื่อนพ่อเลยขี่ ไปหอดปั๊มก็ได้ว่าเป็นยังแบบ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงเวฟร้อยสิบไอนะครับ แล้วก็มันมันจะมีลูกปืนสองข้างเลยนะครับ ซ้ายขวาให้เรียบร้อย แต่ว่าความพิเศษของมันคือคือก้านมันเล็กลง เล็กลงก็ก็จะเบาลง เอ้ยเออก็จะเบา ส่วนตัวนี้ ความโตของข้อเหวี่ยง เกือบเท่ากับมันจะโตขึ้นอยู่สองมิลนะครับ โตขึ้นจากของเดิมอยู่สองมิลนะครับ ดูได้เลยครับ ดูดูดูดีๆก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ครับ แตกต่างมาวะมึงวะเออ
ได้
โอเค ก็มีความหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าตัวตัวนี้เป็นของเดิมๆติดรถนะครับ ที่ที่ถอดออกมา ส่วนตัวนี้เป็นของร้อยยี่สิบห้า ส่วนตัวนี้เป็นของร้อยสิบไอที่ว่าเป็นข้อหมกของเรานะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าของเรานะครับ ทางร้านของเราสองสองข้อ ก็ช่วยเหลือลดน้ำมันหมดไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามามาชั่งดูนะ ว่ามันจะน้ำหนักมันจะต่างกันหรือเปล่า ตัวนี้เราเอา เอาข้อร้อยยี่สิบห้าก่อนดีกว่าวะเอาเอาข้อร้อยสิบไอ เดิมๆก่อนเนาะ เอาตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้เป็นข้อเดิมๆเนาะ ข้อเดิมๆปึ๊บ ชั่งดู ได้อยู่สองพันสามร้อยยี่สิบสี่กรัมนะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน สองสาม สองสามสองสี่ก็จะเป็นตัวนี้เดิมนะครับ เดิมนะตัวนี้ขีดไว้ก่อนเดิมๆโอเค วางไว้นี่ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เอาตัวนี้ ตัวนี้เป็นข้อข้อหมกของทางร้านเรานะครับตัวก้านเล็กเนี่ยเนี่ยตัวก้านเล็ก ลูกปืนเท่ากันนะครับนี่มีลูกปืนเท่ากันนะ เฟืองอะไรเท่ากันเดี๋ยวชั่งเลยปุ๊บ สองสี่สองหก ตัวนี้เอาเขียนไว้หมกเนาะ หมกเอาเป็นสองสี่ สองหกดูเลยครับ สองสี่สองหกนะครับสองพันสี่ร้อยยี่สิบหกกรัมนะครับ ตัวนี้หนักกว่า หนักกว่าของเดิมนะครับเดี๋ยวผมมาบวกลบก่อน คิดเลขไม่เป็น สอง ของเดิมเนาะสองสาม สองสี่ใช่ไหมสองสามสองสี่ลบ สองสี่สองหกตัวหมก สองสี่สองหก หนักกว่ากันอยู่หนึ่งร้อยสองกรัมนะครับแสดงว่าหนักอยู่กว่ากันหนักกว่าข้อเดิมนะครับข้อข้อหมกของผมหนักกว่าข้อเดิมอยู่ เอ่อร้อยสองกรัมนะครับ ความหนักเอาไว้ใช้ช่วงท้ายนะครับของข้อเหวี่ยง ช่วงท้ายมันจะจะดีกว่าของเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้ สำหรับรถชงรถเชงรถอะไรก็ สนใจก็ทักได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดู ข้อเหวี่ยงเวฟร้อยยี่สิบห้าแปลงใส่ร้อยสิบไอนะครับ ข้อเหวี่ยงเวฟร้อยยี่สิบห้าแปลงใส่ร้อยสิบไอ เฮ้ยตัวนี้ไม่เท่าเทียมเดี๋ยวไปเอาลูกปืนมาอีกครับ ตัวนี้ ตัวนี้ของร้อยยี่สิบห้ามันไม่มีลูกปืนข้างข้ออีกฝั่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวบวกเข้าไปอีกนี่ ปึ๊บ อ้าวกาซื้อไปบ้าง สองสามหกแปด หนึ่งสองห้า เท่ากับสองสามหกแปด สองสามหกแปดเนาะ เราก็จะเอาแล้วเราต้องเราเรามาวัดดูว่าเราจะมาเทียบกันดูเนาะ ตัวนี้ข้อเหวี่ยงหมกเนาะกับข้อเหวี่ยงร้อยยี่สิบห้า สองสี่ สองหก ลบ สองสาม หกแปด ข้อเหวี่ยงหมกตัวนี้เบากว่าร้อยยี่สิบห้าแค่ ห้าสิบแปดกรัมนะครับ แค่ห้าสิบแปดกรัมเอง ส่วนข้อเหวี่ยง หนึ่งศูนย์เท่าไหร่วะเมื่อกี้ ร้อยเท่าไหร่วะ เอาลบหน่อย
หนึ่งร้อยแปดกรัม
เออ ร้อยแปดกรัมส่วนข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงอ่า เดิมไอ้ข้อเหวี่ยงหมกจะหนักกว่าข้อเหวี่ยงเดิมที่ออกมาจากศูนย์ อยู่ร้อยแปดกรัมเลยนะครับ เบา เบากว่า ของร้อยยี่สิบห้าอยู่แค่ห้าสิบแปดกรัมนะครับ ตัวนี้ครับรถเชงนะครับ รถเชงต้องมาครับต้องมีครับ ข้อหมกนะครับสนใจก็ทักได้นะครับข้อหมก ใส่ร้อยสิบไปได้เดิมๆเลยนะครับก้านเล็กเบาหัวเบาแน่นอน นะครับ ตัวนี้เราชั่งชั่งแบบว่า มีทุกอย่างคือคือเวลาเราใส่มันก็ต้องใส่ครบทุกอย่างอย่างนี้นี่ตัวนี้เราก็มาบวก ลูกปืนนะครับ สนใจก็เพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับมีอะไรพวกเวฟพวก อะไรวะตัวนี้เหรอแคมแคมแคมเออเรามีแคมจำหน่ายด้วยนะครับ แคมทุกรุ่นนะครับมีนะครับเพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งเรา ร้านเรามีมีมีสินค้าเยอะแยะนะครับ เนี่ยพวกแคมเวฟร้อยยี่ห้าแคมรถเชงแคมรถหนักแคมรถดันโลมีหมดนะครับพวกแคมเวฟร้อยสิบไอลูกลูกเล็กห้าสิบมิลลูก แล้วแต่เลยครับอยากได้ step ไหนทักมาเลยนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะทำงานแล้วนะครับสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับในเพจช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับนี่ครับทำงานแล้วครับ ครับก็ สนใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ